สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อ้วนชวนคุยค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเขาปลูกกล้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยงให้ทุเรียนนะคะ ทุเรียนยังเล็กมากเลย
คิดเลย
เสียดายที่ปลูกช้าไปนะคะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ปลูกนะคะ
น้ำก็ไม่เห็นจะไหลเลยจะรดน้ำให้
ก็ใช่ไง
เนี่ยประปาไม่มีอ่ะ
ไม่รู้
ลองแล้วเลย
เพื่อนๆมาชมเขาปลูกต้นกล้วยกันไปก่อนนะคะ ทุเรียนเราเล็กมากนะคะ ตอนนี้จะเข้าหน้าแล้งแล้วต้องรีบปลูก นี่ยังปลูกช้านะคะเนี่ย กล้วยเนี่ยจริงๆต้องลงไปสักเดือนหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้คนปลูกไม่ว่างไงคะเพราะเวลาหน้าแล้งนี่บ้านแม่อ้วนจะร้อนมากเลย
โอ้ย
ใจเย็นนะ
ห้าเหรอ
เรียบร้อย หนึ่งต้น
เรียบร้อยหนึ่งต้นต้นกล้วย
ต้นเล็กมากเลยอะ ไม่โตเลยดูดิ ปีที่แล้วปลูกอะ
อืมกำลังแดดนะ
แดดมันแรงมาก
ตรงนี้จะขุดง่ายกว่าข้างหลังบ้านละมั้ง
หลังก้อนหินเยอะ
อืม
ดูแล้วไม่ต้องลึกมาก ลึกปึ๊กเลย
โอเค
ของนี่โอ้โห
หลักดีเจนะ
อันนี้เป็นกล้วยไข่นะคะ กว่าทุเรียนจะเก็บกินจะจะมีผลผลิตให้เราได้นี่
กำลังเหลือกำลังเหลือ
เราก็ได้กินกล้วยไปสามรุ่นแล้วนะคะ
นะ
ไม่ตก บ้านเรา
ฝนไม่ตกแล้วล่ะดูทรง เนาะ
อันนี้ก็เป็นสวนที่เราไป
อันนี้ก็เป็นสวนที่เรา
ถอนต้นต้นไปขุดต้นพันธุ์เข้ามานะคะ เป็นสวนของน้องชายนะคะ เป็นกล้วยไข่เนี่ยค่ะ นี่เขาก็ปลูกเป็นพี่เลี้ยงของทุเรียนเหมือนกันนะคะ แต่ทุเรียนเขาโตแล้วเขาปลูกมาประมาณ เห็นเขาว่าเขาปลูกมาสี่ปีแล้วนี่เขาที่ใกล้ๆกับกอทุเรียนนี่เขาโค่นทิ้งหมดแล้ว เขาตัดทิ้งหมดแล้ว ก็ยังเหลือตรงห่างๆก็พอดีเราก็ได้ไป
กี่ต้นละ สี่แล้วแป๊บเดียว
ไปขุดมานะคะเขาก็ให้ไปขุดมา
แป๊บเดียวได้สี่แล้ว
แต่ที่เขาเป็นที่นานะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยซ้ายมือไปเนี่ยมีต้นทุเรียน ต้นทุเรียนเขาก็สูงอยู่นะ แต่เขาบอกว่ามันเป็นหญ้าที่นามันเป็นที่ลุ่มอะค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เราต้องเหลือไว้ให้เขามั่งปะ
รู้
เออเหลือไว้เขามั่งก็ได้ไปกออื่นมั่งก็ได้ลุง
นะคะ กล้วยนี่เขาก็ไม่ค่อยได้ไอ้นี่แล้วด้วยไม่ได้แต่ตกแต่งแล้วด้วย
ไอ้ต้น
ต้นก็เลยไม่ได้ โตนะคะมันขึ้นกันเยอะมันก็เลยแน่นนะคะ มันก็หนาแน่น
เอาต้นอื่นอยู่ไหนวะถูกแล้ว เนี่ย
ไปนู่นเลยนะ
เนี่ยทุเรียนเขาโตแล้วเห็นไหมคะ
เต็มเลยดูดิ
เนี่ยเขาบอกว่าสี่ปีสามปีสี่ปีขนาดเขาบอกว่าไม่สวยนะเนี่ยเขาบอกว่ามันโตไม่เต็มที่ เหมือนมันทุเรียนไม่ชอบน้ำแฉะนะคะ มันชอบมันไม่ชอบน้ำขังนะคะ คือชอบชอบน้ำเยอะแต่ว่าให้ลดแล้วก็ผ่านไปเนี่ย
ห้า
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ
ห้าหกละ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม
คนทำเป็นก็แหละนี่แหละ
เจ็ด
ใช่ไหม
ใช่ แหมแม่เขาว่าลุงจะไม่มีแรงดูซะก่อน บอกดูซะก่อน
แรงดีจะตายลง
<laughs>
เราเท่าไหร่ บอกมาสิ
แปด มาขุดหน่อกล้วยจ้า
ฮะ ให้อีก
เอาไปปลูกไอ้ต้นนี้นี่ตรงต้นทุเรียนที่บ้าน แต่บอกน้าหนุ่มเขาแล้วเขาให้มาขุดนี่ จ้ะ อ๋อ จ้าเขาบอกอยู่
ใครเนี่ย
ว่าปี พี่พี่น้ำมนต์
อะไรนะ
อืม
หาเรื่อง
กล้วยกล้วยกล้วย
ของกล้วยกล้วย